อ่าคลิปการทำงานอ่าเบื้องต้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เติมน้ำก่อนนะครับ อ่าเติมน้ำให้ได้ระดับนี้นะครับ ผมอ่าอย่าให้เกินนะครับอ่าแล้วก็เอาหัวจุ่มพ่นหมอกลงไปนะครับ อ่า สอดสายขึ้นมาตรงรูทางนี้นะครับอ่าอ่า ครับปิดฝาให้แน่นนะครับ เสียบ เสียบแจ็คอะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ต้องเสียบตัวนี้นะครับอ่าเป็นปลั๊กพ่นหมอกนะครับปลั๊กพ่นหมอกนะครับ ถ้าเราไปเสียบ ด้านนอกมันจะพ่นตลอดเลยนะครับ พ่นไอหมอกตลอดนะครับ อันนี้ก็เสียบเข้าไปนะครับ ตัวนี้ก็ มันจะมี ที่คล้องรูอยู่นะครับนี่นะฮะอ่าใส่ให้ตรงล็อกนะครับอ่าจัดทรงให้สวยนะครับ โอเคเสียบปลั๊กก็เปิดสวิตช์เลยนะครับอ่า ครับ ช่วงนี้เราก็ warm ไปสักครึ่งชั่วโมงนะครับ ก่อนที่เราจะเอาไข่เข้าหรือไข่ออกนะครับผมอ่านะฮะ เนี่ยตัวนี้จะเป็นระบบอัตโนมัตินะครับ กับไข่อัตโนมัติแล้วก็ความชื้นอัตโนมัตินะครับ ตัวควบคุมก็ตั้งให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าไม่ต้องปรับเพิ่มอะไรนะครับ ตัวความชื้นเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ ตั้งให้เรียบร้อยนะครับทำงานที่หกสิบห้านะครับ ไปตัดที่เจ็ดสิบนะครับโอเค ก็มาดูการปรับถาดนะครับ การปรับถาด ตัวนี้ก็ นี่คือ ตัวนี้คือโหมดอัตโนมัตินะครับนะครับ ตัวนี้จะกลับไข่ทุกหนึ่งชั่วโมงนะครับ คือตำแหน่งนี้นะครับ อัตโนมัตินะครับอ่านะครับ สมมุติว่าเราจะเอาไข่เข้าแล้วไข่ออกนะครับ การปรับมือนะครับ ปรับมือเริ่มเมนวลมือนะครับ ให้กดมาที่ ตัวนี้ครับ ปรับมือด้านล่างนะครับ โยกมาด้านล่างให้สุดนะครับ พอโยกมาสุดปั๊บนี่มันจะดีดเข้ามาโหมดนี้เลยนะครับ ปรับขึ้นลงนะครับ แล้วก็หยุดนะครับอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ อย่างนี้ก็กดลงนะครับอ่ากดลงนะ กดลงถาดกับไข่ก็จะมาข้างหน้านะครับ พอได้ตำแหน่งพอดีพอดีแล้วก็กดให้หยุดนะครับนี่นะฮะ ปรับมาตรงกลางก็หยุดนะครับอ่า ลองกดขึ้นมาข้างบนนะครับผม กดขึ้นไปข้างบนถาดก็จะหมุนไปข้างบนนะครับ อ่ากดหยุดก็หยุดนะครับ กดลงมาข้างล่างก็มาข้างล่างนะครับอ่า นี่ครับไข่เข้าไข่ออกได้สะดวกนะครับ ก็จะมีถาดเกิดนะครับ ก็การ ฟักไข่หรือฟักเป็ดนะครับ ก็จะมีคลิปอีกต่างหากนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นการใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ เสร็จเสร็จสับพวกนี้ก็อย่าลืมนะครับ ทุกครั้งต้องกดมา โหมดอัตโนมัติทุกครั้งนะครับ นี่นะฮะ พอกดมาโหมดอัตโนมัติเนี่ยไอ้ปุ่มพวกนี้มันจะ ไม่สามารถสั่งงานได้นะครับอ่านะครับ ทุกครั้งอย่าลืมนะครับ เสร็จภารกิจตรงนี้ให้ กดมาที่โหมดปรับอัตโนมัติทุกครั้งนะครับ ผมอ่า ก็จะมีพัดลมตัวนี้นะครับ ดูดความร้อนเกินภายในตู้ออกนะครับอ่า ตัวนี้เราตั้งไว้ สามสิบเจ็ดจุดห้า นะครับ ถ้าตัวนี้โชว์ สามสิบเจ็ดจุดแปด เมื่อไหร่นะครับ มันถึงจะสั่งงานให้พัดลมตัวนี้ นะครับดูดความร้อนภายในตู้เกินออกนะครับผมอ่าซึ่งปกติเขาก็จะไม่ทำงานนะครับ อ่า โอเคครับ การทำงานเบื้องต้นก็ประมาณนี้นะครับผม อ่า